สวัสดีและสวัสดี เคอร์ฟิว5 ทุ่มถึงตี 3สักครู่ด้วย เดี๋ยวเนี่ย โอเคสวัสดีและสวัสดี วันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่ หลายๆท่านออกมานะทุกๆคน คึกคักแล้วครับคึกคักแล้ว บุษกรห้องแซง สวัสดีและสวัสดีมาที่นี่ แน่นครับแน่น ฝนตกไปปล่อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคนยังหนาแน่น คนยังหนาแน่นนะทุกๆคนนะ อยู่ที่ไหนกันบ้างตอนนี้มาเดินซื้อของนะฮะ สินค้าที่ผมซื้อบ่อยที่สุดก็คือ power bank <laughs> กับบลูทูธ พาน้องมากินอะไรครับเดี๋ยวจะคู่เดี๋ยวจะพาน้องไปกินอะไรเดี๋ยวดูกัน น่าจะได้ยังของน้องอ่ะ
น่าจะได้แล้ว
น่าจะได้แล้วน่าจะลงไปถ่าย นะมอเตอร์ไซค์ดูครับเต็ม ที่นี่ที่ไหน ดูหุ่นยนต์ก็รู้ว่าที่ไหน ตลาดเลียบด่วน รามอินทราแบบนี้ที่เกาหลีใต้มีนะผลเนี่ยเราเคยไปเดินแบบนี้เนี่ยเหมือนเกาหลีใต้ยังมีตลาดแบบเลียบด่วนนะ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้วันนี้ มันบ่หูแล้วมันอยู่แต่กับเด็กหน่อยสวัสดีจานแดดกฤษฎากรอ่อนตาแสง มาเช็คอินให้กับคุณฝนนะวันนี้โอ้ย มาร้านผลก็เจอฝนทันที บอสผลนะฮะ วันนี้ไลฟ์สดประมาณ12รอบแล้วล่ะ จนผมอาย จนผมไลฟ์สดจนผมอายแล้วเนี่ย52ท่าน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูว่า เด็กน้อยกินอะไรกันอยู่ บิงชูใช่ไหม บิงชู แปลว่าน้ำแข็งใสประเทศเกาหลีใต้ นี่น่า ไม่ติดเคอร์ฟิวแล้วบ่ครับบอครับฮอด5 ทุ่มแล้วครับ ชัยโยประเทศไทยชัยโย ประเทศไทยชัยโยนะขอบอกนะ คนเยอะครับคนเยอะ วันนี้คนเยอะครับ เลียบด่วนคึกคักครับ ปวนครับ คึกคักรถจอดข้างในมากไม่มีที่จอด แต่ถ้ามาที่เลียบด่วนนะต้องไม่พลาดร้านบิงชูชื่อว่าร้าน Yes Yes Y E S S Yes ไม่ติดเคอร์ฟิวฮะติดอยู่ครับตี 5พอแล้วเอ้ย 5 ทุ่มฮอดตี 3 วันนี้กี่รอบแล้ว เยอะครับคนเยอะครับแน่นฮะ ไทเกอร์ไกรวิทย์อยากฟังเงินน้อยถอยตั้งหลักอีกครับเดี๋ยวจังหน่อยพอละ ปะ เราไปดูว่าเด็กๆเราโอเคยัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆเราโอเคไหมนะฮะ ระวังหมื่นใช่ไหมฮะ ทำดีฮะก็ทำดีที่ไหนฮะเรียบด่วนรามอินทราฮะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆเดี๋ยวไปดูเด็กๆว่าได้กินอะไรกัน บิงชู ฟาดเสียเส้นทำไมคุณเวอร์ขนาดนั้นคุณเลือก
ล้างมา
ไม่หน่อยไม่หน่อยไม่หน่อย ไม่หน่อยมาดูแล้วไม่หน่อยนะ
เรากินไปเยอะๆเรายังไม่ได้กิน
มีพิซซ่าด้วยเหรอ ตายตายตายหิว หิวแล้วหิวแล้ว เนยมันชอบกินแป้งมันสัญชาตญาณลูกครึ่งอ่ะ สัญชาตญาณลูกครึ่ง
เอามือเลยลูก
เอามือเลยไหนล่ะ ฟ้าใสเร็วคนละตอนเลย
ใส่รอนี่ค่ะ
รอไหน
สปาเกตตี้
อ๋อเหรอ ฟ้าใสเป็นสปาเกตตี้บุลูก
หนูกินหมดไปแล้วจานหนึ่ง
นี่คนนี้กินหมด
คนนี้กินยัดเอายัดเอา คนนี้กินยัดเอายัดเอา
ฝรั่งน้อยสปาเกตตี้ หลายคนก็บอกที่ไทยเหรอ ก็ไทยนะครับตรงนี้ที่ไทยเลยนะเขานึกว่าอยู่ที่เกาหลีใต้
กินไม่ดีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก <laughs> แท้อาจารย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่อุบลราชธานีนะคะ
คุณจะเดินทาง
นั่งเครื่อง
คุณจะนั่งเครื่องหรือนั่งรถไฟ
นั่งเครื่อง
ปะโทจองแล้วบอก
เดี๋ยวให้โตโต้จองให้ค่ะ
โอ้ย คุณแม่นงรัก ไปได้ป่ะนี่
กินก็ได้ทนไม่ไหวแล้ว
นั่นไงเอาซอสไหม ซอสไหมคะ เลย
นี่คือท้าทายเวลาทดสอบ มาของ
มาแล้วเอา
เรื่องของพี่
ของใคร
โอ้ยโต๊ะมันเล็กหรือจานใหญ่เนี่ย
เอาหลบ เอามาหลบ
เอ้ยเอ้ยอันนี้ไปลูก
มาแล้วหนูอ่ะ
นี่แหละหนูกินอันเนี้ยเอาไปเลยพี่ใจดี
เอาไปเลยพี่ให้ พี่ใจดีพี่ไม่กัด
เลย แล้วทำไมไม่กินสับปะรด ต้องกิน
ต้องกินสับปะรดมันอร่อยถ้างั้นอาจารย์พ่อกินดิ
ใช่มันย่อยมันย่อยนะ อ่ะ